ชุดโรงเรือนสุดคุ้ม 3 in 1 แบบคาน 2 ชั้น ใช้เป็นโรงเรือนปลูกผักก็ได้ ทำค้างองุ่นก็ดี หรือจะทำซุ้มไม้เลื้อยก็เลิศสุดๆไปเลย สามารถสั่งซื้อได้ทาง ไลน์แอด @chefgarden หรือทาง Facebook สวนผักพ่อครัว ซื้อครั้งเดียวใช้งานได้ 3 รูปแบบในชุดนี้เลย สินค้าที่ได้รับมีโครงเหล็กพร้อมเสา 1 นิ้ว พลาสติกหนา 150 ไมครอน และตัวล็อกพลาสติก 20 ตัว การประกอบและติดตั้งก็ไม่ยากสามารถทำคนเดียวได้เลย โดยเริ่มจากเอาตัวที่มีเดือยเสียบ เสียบลงไปที่จั่วทั้ง 3 ขนาดของโรงเรือนกว้างทั้งหมด 2 เมตร ยาว 3 เมตร และเสาที่ใช้สูง 1 เมตร 90 เซนครับ จากนั้นเอาเหล็กคานที่ให้ไปเสียบเข้ากับตัวล็อกคานบนให้ครบทุกด้าน ก่อนขันน็อตให้ปรับคานให้เสมอกับตัวยึดคานก่อนทุกตัว ขันน็อตให้แน่นทุกจุด ส่วนคานด้านล่างเอาไว้ใส่ตอนหลังครับ เมื่อประกอบชุดโครงหลังคาเสร็จแล้ว สำหรับผมจะถนัดขึงพลาสติกหลังคาก่อนตั้งเสา เพราะสะดวกและเหมาะกับการติดตั้งคนเดียว ผมใช้ตัวล็อกยึดพลาสติกไว้ด้านละ 1 ตัว เพื่อกันพลาสติกหลุดไปตามแรงลมครับ สำหรับคนที่อยากขึ้นโครงและเสาให้เสร็จก่อน แล้วมาติดตั้งพลาสติกทีหลังก็ได้เช่นกัน เพราะอนาคต 4-5 ปีข้างหน้า เมื่อพลาสติกเราขาดเราก็ต้องขึ้นวิธีนี้ครับ ในการติดตั้งคนเดียวอย่าลืมเอาเสาไปวางตามจุดต่างๆ ให้ครบก่อนทำการยกชุดโครงหลังคาขึ้นครับ เทคนิคในการยกให้ยกด้านที่ติดกำแพง หรือด้านที่มีพื้นที่แคบก่อนครับ โดยยกตรงจั่วกลาง แล้วใช้เสาเสียบเข้าไป ขันน็อตให้แน่นครับ จากนั้นให้เสียบเสาซ้ายและขวาเข้าไป ยึดด้วยน็อตให้แน่นเช่นกัน เมื่อเรายกด้านที่ติดกำแพง หรือด้านที่มีพื้นที่แคบเสร็จแล้ว จากนั้นให้ทำการยกอีกด้านขึ้น โดยยกตรงเสากลางเช่นกัน เสียบเสาเข้าไปแล้วขันน็อตให้แน่นทุกจุดครับ จุดยึดน็อตทุกเสาให้หันเข้าไปในโรงเรือนนะครับ การยึดพลาสติกก็เช่นกัน ให้ทำการยึดด้านที่ติดกำแพง หรือด้านที่มีพื้นที่แคบก่อนครับ ยึดทุกจุดด้วยตัวล็อกที่ให้ไปนะครับ เมื่อเราทำการยึดและดึงพลาสติกฝั่งด้านยาวตึงเสร็จแล้ว ให้เรามายึดพลาสติกด้านข้าง โดยดึงให้ตึงครับ การยึดพลาสติกด้านข้างต้องมีการพับซ้อนกันบ้าง เพื่อให้พลาสติกเข้ามุมตามโค้งของโรงเรือนนะครับ จากนั้นใช้มีดคัตเตอร์ตัดพลาสติกที่เกินออกมา หากมีตัวล็อกเหลือก็สามารถใช้กรรไกรตัดกิ่ง ตัดให้เหลือแค่ข้อเดียว เพื่อใช้ยึดเก็บพลาสติกที่ยื่นออกมาได้นะครับ ส่วนคานล่างสำหรับทำค้างผมจะใส่ทีหลัง เพราะจะไม่เกะกะตอนเราขึงพลาสติกครับ แล้วก็มาทำฐานปูนไว้สำหรับติดตั้งบนพื้นดิน จริงๆฐานปูนนี้เราทำไว้ก่อนติดตั้งโรงเรือนแล้วครับน็อตฐานปูนนี้ทางสวนไม่ได้ให้ไปครับ ลูกค้าสามารถไปซื้อน็อตยาวทำเองได้เลย หรือจะสั่งให้ทางร้านเชื่อมเป็นชุดๆ ก็สามารถสั่งเพิ่มได้ครับ ผมทำการหล่อปูนในกระถาง โดยใส่ถุงลงไปก่อน เพื่อง่ายต่อการถอดแท่นปูนออก ถ้าไปซื้อน็อตก็สามารถวาดบล็อกแผ่นเพจแล้วทำตามวิดีโอนี้ได้เลย เมื่อเราได้แท่นปูนแล้วให้เริ่มทำการขุดหลุมวางแท่นปูนสำหรับคนที่ติดตั้งโรงเรือนในที่โล่งลมแรง แนะนำให้หล่อแท่นปูนให้ใหญ่ขึ้น ขุดหลุมให้ลึกและกว้างขึ้น เพื่อเป็นตัวยึดที่แข็งแรงขึ้นครับ ตอนที่เราวางแท่นปูนลงไปในหลุมและยึดกับเสาแล้ว ให้ใช้เชือกหรือใช้สายตาในการวัดระยะให้ทุกเสาตรงกัน จุดไหนเลื่อนก็สามารถใช้เหล็กหรือไม้ตอกเข้าไปเป็นตัวดักไว้ได้ครับ จากนั้นให้ทำการเทปูนลงไปในหลุมอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อปูนแห้งแล้วเราสามารถที่จะกลบดินทับลงไปได้เลย แค่นี้เราก็ได้โรงเรือนที่แข็งแรงและใช้งานได้แล้วครับ ต่อไปมาถึงขั้นตอนการขึงลวดทำค้างองุ่น โดยขนาดลวดที่แนะนำคือลวดขาวเบอร์ 14 จะง่ายต่อการขึง ไม่อ่อนและไม่แข็งเกินไป แต่ผมใช้ลวดเส้นใหญ่กว่าขึงตรงแกนกลาง และใช้ลวดเบอร์ 14 ทำค้าง ห่างช่องละ 30 เซน เราจะใช้ลวดขาว สายไฟเก่า สายสลิง หรือตาข่ายตาห่างมาทำค้างก็แล้วแต่ความสะดวกได้เลย เมื่อมีค้างแล้วเราสามารถใช้ปลูกองุ่น ผักที่ต้องการใช้ค้าง หรือพวกไม้เลื้อยก็ได้เช่นกันครับ เรื่องความคงทนแข็งแรง ผมให้เต็ม 10 เลย เพราะเมื่อเราทำฐานปูนดี ยึดเสาเข้ากับฐานปูน ยึดน็อตทุกตัว ทุกจุดแน่นแล้ว โรงเรือนจะแข็งแรงไม่โยก และต้านลมได้ดีครับสำหรับคนที่อยากได้โรงเรือนขนาดที่เล็กกว่าหรือใหญ่กว่า ก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดและราคาได้ทาง ไลน์ แอด @chefgarden หรือทาง Facebook สวนผักพ่อครัว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และตอบโจทย์สำหรับคนรักการปลูก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ